ในสนามแห่งนี้นะครับ
การจับมือกันนะครับ เล่นให้สนุกนะครับ เล่นให้สนุกนะครับพีเคพร้อม นาคประดิษฐ์พร้อม โอเคเรื่อง
เป็นพีเคโชคอนันต์เล่นก่อนครับ เริ่มนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันหยุดสุดสัปดาห์ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าสภาผู้แทนราษฎร ชมรมสื่อดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟสไลน์นิวนำท่านผู้ชมไปที่สนามฟุตบอลพีเคโชคอนันต์ทรัพย์ไพศาล FC จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปชมการแข่งขันฟุตบอลพัฒนาฝีเท้าก้าวสู่ความเป็นเลิศในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี พีเคโชคอนันต์ทรัพย์ไพศาล FC ชุดสีเหลืองเปิดบ้านรอทุบสุภาพบุรุษแห่งทุ่งดอนเมือง นาคประดิษฐ์สามารถคอร์ปอเรชั่นจูเนียร์เสื้อสีบานเย็น ทำการแข่งขันกัน 3 ควอเตอร์ ควอเตอร์ละ 20 นาที ตลอดเกมการแข่งขันไอ้หนูเยาวชนทั้งสองทีมผลัดกันลุกผลัดกันรับชนิดที่ผู้ปกครองทั้งสองทีมเดินทางไปให้กำลังใจลูกๆนั่งไม่ติดขอบสนามเลยทีเดียว ส่งบอลทั้งสองทีมชมแล้วหามตาเพลินตาทีเดียว การพาสบอลเท้าสู่เท้าการเข้าเพลสบอลไม่มีมั่ว จบเกมการแข่งขันเจ้าบ้านพีเคโชคอนันต์ทรัพย์ไพศาล FC เอาชนะทีมเยือนไปได้3-2
ต่อไปเข้ามือผู้รักษาประตูของนาคประดิษฐ์ ลูกนี้ ลูกนี้ทุ่มบอลมาให้กับอันวัฒน์ อันวัฒน์ลูกนี้
คู่ต่อมาเป็นการแข่งขันในรุ่นประเภทผู้สูงอายุ 50 ปีขึ้นไป ชมรมผู้ปกครองพีเคโชคอนันต์ทรัพย์ไพศาล FC ชุดสีส้ม เปิดเพลงเกือกใส่กับชมรมสื่อดอนเมืองชุดสีน้ำเงิน เป็นการโชว์คลาสลีลาฟุตบอลให้ลูกๆหลานๆได้นำไปพัฒนาฝีเท้าตัวเอง เพื่อความเป็นเลิศด้านฝีเท้าฟุตบอลอนาคตวันข้างหน้า จบเกมเคี้ยวกันไม่ลงเสมอกันไป3-3แบบสนุกสุดมันคู่ขี้สูสี
ให้กับหมายเลข 13ของนาคประดิษฐ์ มาให้กับโค้ชเอก โค้ชปุย โค้ชปุยจะมีลูกอะไรทีเด็ดไหม มาจ่ายลูกนี้ โอ้โห จะแอสซิสต์สักหน่อยแม่ ไม่ได้โอ้โห ขึ้นมาทางด้านขวาครับ ประดิษฐ์มา ด้านขวาให้มาให้กับอาจารย์เอกเซตบอลมาให้กับโค้ชปุยทางด้านซ้ายโค้ชปุยตักแล้วครับลูกนี้สวยจริงผู้รักษาประตู ให้เด็กมันดูยิงไกลโอ้โห มาเลยครับมาแล้วมาครับนาคประดิษฐ์ นาคประดิษฐ์โดยหมายเลข17ให้หมายเลข13ให้กับอาจารย์เอกหมายเลข15มาให้กับโค้ชปุยหมายเลข6โค้ชปุยมาแล้วครับมีสับหลอกในไหมครับสับหลอกในนะต้องมีสับ ละเอียดเลยลูกนี้ เอาละครับมาอีกครั้งหนึ่งมากับอาจารย์เอกอาจารย์เอกมาให้กับโค้ชปุยโค้ชปุยยิงไกลไหมยิงไกลครับลูกนี้โอ้โห รับ